Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor.
ทริปนี้เบลบินมา 9 ชั่วโมงมาที่เมลเบิร์นออสเตรเลีย จะพาทุกคนไปตะลุยกินคาเฟ่ร้านอาหารที่เมลเบิร์นนะคะ คือจะบอกว่าเมลเบิร์นเนี่ยเป็นเมืองแห่งคาเฟ่เลยนะทุกคน ไปดูกันว่ามีร้านอะไรเด็ดที่ทุกคนจะไปตามกันบ้างไปร้านแรกนะทุกคนคือ Betty Burger เป็นร้านเบอร์เกอร์ที่เขาตกแต่งร้านแบบน่ารักมากๆเลย อันนี้อยู่ใกล้โรงแรมเรามาก คือเบลพักย่าน CBD นะคะ เป็นย่านที่แบบศูนย์รวมคาเฟ่แบบถี่มากๆ ร้านนี้นะคะ ก็คือเราสั่งแบบ signature ของเขาเลย ก็เมนูก็เป็นเซตแบบนี้เลย ก็มีเฟรนช์ฟรายเพิ่มมาด้วยนะคะ คือรสชาติก็คิดว่าโอเค ถ้าใครอยากกินเบอร์เกอร์ที่มีความแบบเบื่อฟาสต์ฟู้ดแบรนด์อื่นๆที่เคยกินนะคะ ก็แนะนำให้มาลองกิน Betty Burger ดูนะ ก็คืออร่อย แล้วก็ควรค่าแก่การมากินค่ะ ไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่า
Here she comes, the woman that I love. It's too bad she'll never know.
ทุกคนคือทุกก้าวอ่ะมันมีคาเฟ่ตลอดเลยนี่เราแวะร้านช็อกโกแลตร้านนี้นะคะ คือน่ารักมากเขาทำเป็นรูปกระต่ายรูปตุ๊กตาแบบมีความพรีเมียมสุดๆ อันนี้สามารถซื้อกลับเป็นของฝากได้เลยนะ ร้านต่อไปเป็นร้านไอติมชื่อพิโกลีน่าทุกคน พอเข้าไปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นไอติมเป็นถังๆถังๆแบบเนี้ย จะบอกว่าเพื่อนที่อยู่ออสจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะ ทริปนี้นะคะเบลใช้บัตรกรุงไทย Travel Card เป็นบัตรเดียวพร้อมบินสะดวกมากๆ แค่แลกเงินเข้าไปในบัตรแล้วก็รูดได้เลยแล้ว rate คือดีเทียบเท่าร้านแลกเงินเลยนะ แลกผ่านแอปกรุงไทย NEXT เลย ซื้อไอติมเสร็จแล้วทุกคนเรามาชิมกันดีกว่า คือจะบอกว่ารสชาติอ่ะเขาจะมีความหวานนำเลย แล้วก็ไม่ใช่รสชาติมะพร้าวเบาๆเหมือนบ้านเรา แต่จะเป็นมะพร้าวใส่กะทิแล้วก็นมนิดนึงทุกคน คือมันจะมีความหนักๆแน่นๆ คือถ้าใครชอบมะพร้าวกะทิหรือมะพร้าวนมอ่ะ แนะนำให้สั่งรสนี้เลยทุกคน ส่วนรสอื่นเบลไม่ได้สั่งก็เดี๋ยวจะมาลองชิมหลายๆร้านดูแล้วกันเนาะ ไปร้านอื่นกัน วิธีแลกเงินนะคะ ก็ง่ายมากๆ เข้าแอปกรุงไทย NEXT นะทุกคน แล้วก็กดตามนี้เลย แล้วก็เลือก Travel Card นะคะ แล้วเราก็แลกเงินนี่เลย จากเงินไทยเป็นเงินออสได้เลยนะคะ คือสะดวกมากๆ เป็น rate ที่ราคาเดียวกับร้านแลกเงินเลย ร้านต่อไปชื่อว่าร้านบูสร้านนี้นะคะ คือมีอยู่ที่ไทยแล้วแหละ แต่ว่าเบลชอบกินมาก คือเดินผ่านหลายสาขามากในเมลเบิร์นนะคะ ที่เบลสั่งก็จะเป็นเหมือนคล้ายแบบ mix ของแบบพวกเบอร์รี่ต่างๆนะคะ คือรสชาติคือมันไม่หวานเกินไป แล้วก็เขาไม่ค่อยใส่ sugar เพิ่มนะคะ ก็จะมีความแบบได้รสธรรมชาติของผลไม้สุดๆเลย ถ้าใครมาเมลเบิร์นนะคะ แล้วแบบกระหายน้ำหรือว่าอากาศร้อนนะ แนะนำร้านนี้เลยเป็นน้ำผลไม้ปั่นที่ชอบมากๆ ร้านต่อไปเป็นร้านคาเฟ่ชื่ออิจิโกะ ซึ่งภาษาน่าจะแปลว่าสตรอเบอรี่ของภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ร้านนี้มีความมินิมอลสูงมากทุกคนนี่ก็คือสั่งมา 2-3 เมนูนะคะ คือเมนูแต่ละอันนะคือเขามีความครีเอทีฟมากๆทุกคน ก็คือจะผสมนู่นนี่คล้ายๆแบบค็อกเทลแต่ว่าไม่มีแอลนะ ก็จะกลายเป็นม็อกเทลนะคะทุกคน คือรู้สึกบรรยากาศร้านคือแบบเหมาะกับการมา slow life มากๆเลยอะคือแต่ละรสชาติของน้ำที่เบลสั่งนะคะ คือมีความแปลกแล้วก็แบบน่ามาจิบชิลๆกับบรรยากาศที่เมลเบิร์นน่ะคือเลิศมากชอบ คือสามารถมากดเงินสดที่ตู้ ATM ที่เมลเบิร์นได้เลยนะคะ เป็นตู้ที่มีสัญลักษณ์วีซ่านะ กดได้ทุกตู้เลย นี่ขั้นตอนการกดเงินก็ตามนี้เลยทุกคน แล้วก็ถ้าใครจำ PIN ไม่ได้นะคะ ก็ไปตั้งเองใหม่ได้ง่ายที่แอป Krungthai NEXT เลยนี่แบบนี้เลย
วิธีตั้งรหัสพินนะคะ กดตรงนี้เลยทุกคน ก็จะขึ้นให้ใส่หลังบัตรอันนี้ แล้วก็กดเสร็จสิ้นแล้วก็ใส่พินได้เลย
ร้านต่อไปทุกคนร้านชื่อว่าหอมอันนี้เป็นร้านของพี่คนไทยนะคะ คือเขาเพิ่งเปิดได้ประมาณไม่ถึงเดือนเลยทุกคน คือเราก็เลยต้องไปเจิมร้านเขาหน่อยนะคะ เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็เป็นคล้ายๆเหมือนชาไทยนะคะ คือกิมมิคเขาก็คือยกพลาสติกขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนลาวาไหลลงมาเป็นครีมชีสนะคะ แล้วก็คือเราชอบรสชาติเขานะคะ คือมีความหอมแบบ หอมชาไทยมากๆเลย แล้วก็มันตัดกับครีมชีสที่จะมีความอมแบบเปรี้ยวๆนิดนึง คือมันจะไม่ได้หวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ ไอติมก็คืออร่อยมากๆเลยทุกคน คือถ้าใครแบบคิดถึงขนมไทยที่มันมีความไทยๆนะคะ ก็แนะนำมาร้านที่ชื่อว่าหอม น่าจะหอมเนาะ HOMM เครื่องเคียงค่ะ ก็จะมีพวกเฉาก๊วย นมข้นอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วย ก็คือถ้าใครไม่ชอบหวานเกินก็ไม่ต้องใส่ แต่อร่อยอ่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ใกล้โรงแรมเรามากนะคะ เดินออกมา 3 ก้าวถึงชื่อร้านว่าซูชิฮัทนะคะ เป็นร้านเหมือนแบบ grab and go อะทุกคน ไม่ก็ไปกิน brunch กิน breakfast ก็คือมันจะเป็นซูชิม้วนนะคะ แล้วชิ้นก็คืออิ่มมากๆ แค่ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้ว แล้วแซลมอนเขาคือดีมาก สดมาก คือเบลชอบแซลมอนเขามาก ก็คือราคาดีนะคะ เขามีหลายเมนูมากๆ ถ้าใครชอบเทมปุระของทอดหรือจะเป็นซาชิมิก็มีด้วยนะ แล้วก็มีคล้ายๆ noodle อูด้งด้วยในร้านนี้นะคะ
หรือถ้าใครอยากพกเงินสดติดตัวไว้
ก็เราสามารถถอนเงินสดสกุลเงินต่างประเทศจากที่ไทยได้ก่อนเดินทางเลยนะ ก็คือมี 4 สาขาตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เอกสารแค่บัตร Krungthai Travel Card กับบัตรประชาชนเท่านั้นเลย รายละเอียดก็ตามนี้เลยทุกคนที่ขึ้นให้นะคะ แล้วเราเปิดบัตรผ่านแอปได้สะดวกมาก 2 วันทำการ แล้วก็ส่งมาที่บ้านเลย ร้านต่อไปเป็นร้านสุดท้ายแล้ว คือเรารีวิวกันมาตั้ง 8 ร้านนะร้านนี้นะคะ เป็นบรรยากาศจะออกมานอกเมืองหน่อยชื่อนี้เลย The Fit นะคะ คือบรรยากาศร้านเขาจะมีความวินเทจมากๆ เพราะว่าอันนี้เป็นเมืองที่มีความวินเทจ แม้แต่บรรยากาศข้างทางตึกต่างๆ ก็วินเทจอะทุกคน แล้วเราก็สั่งนะคะ นี่เป็นน้ำเหมือนช็อกโกแลตเย็นนะคะ แล้วก็ใส่ไอติมก็เป็นเหมือน float ไอติมนมเนาะ คือรสชาติมันเข้ากันดีมากเลยทุกคน คือการที่ได้จิบเครื่องดื่มเย็นๆหวานๆ แล้วก็ได้ดูบรรยากาศแบบนี้ คือมันเป็นอะไรที่แบบ relax แล้วก็รู้สึกชิลกับแบบมากๆอ่ะมันดีมากเลย ชอบมาก แล้วที่นี่เขาก็รูดบัตรได้เกือบทุกที่เลยนะทุกคน ก็บัตรใบเดียวนะคะ ก็ใช้เป็นไปยาวๆทั้งทริปเลยจ้ะ
มากิน breakfast ตอนเช้านะคะ แถวแถวโรงแรมเลยทุกคน เราสั่ง egg benedict มา แล้วก็อันนี้คือ Noah's Creative Juice เขาบอกว่าอันนี้ที่ซื้อมานะคะเป็น Apple Peach Kiwi Fruit Mango Lime Juice Smoothie นะคะ ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไง แต่เขาบอกว่า no concentrate คือไม่มีน้ำเชื่อมที่เป็นผลไม้ แล้วก็ no added sugar and no artificial คือไม่ใส่อะไรเจือปนนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลด้วย ให้ดูสดดี อันนี้อร่อย รู้สึกได้ว่ามันหวานจากธรรมชาติจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานอะไปกินน้ำแตงโมที่ convenience store มา เขาบอกเขาไม่ใส่น้ำตาลแต่คือหวานมาก หวานแบบหวานมาก อันนี้โอเค นี้ดูแบบหวานจากน้ำตาลผลไม้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจบัตรกรุงไทย Travel Card นะคะ ก็ไปดูรายละเอียดได้ใน description below เลยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ตอนนี้รอดูออสเตรเลียอีกหลาย ๆ คลิปหลาย ๆ ทริปเลยนะคะ บ๊ายบาย